ก็วันนี้มีเอ่อเคสของตัว GRN นะคะ ประสบกับตัวเองค่ะ ปกติอ่ะก็คือทาน
อืม
GRN มาได้สักประมาณสามปีแล้วอะค่ะ ก็คือเป็นตัวแรกเลยที่แบบเริ่มทานด้วยความที่เอ่อเรารู้ว่ามันเป็นราชาแห่งด่าง
ค่ะ
แล้วก็ช่วยล้างสารพิษสารโลหะหนักในร่างกายด้วยอะค่ะ ก็เลยทานต่อเนื่องมาโดยตลอด
ค่ะ
ทีเนี้ยปกติก็เป็นคนทานอาหารที่เน้นผักผลไม้อยู่แล้ว ผักที่เราไปซื้ออะค่ะ บางทีเราก็ไม่รู้เนอะว่ามันมีสารพิษตกค้างอะไรหรือเปล่า
อืม ใช่
หรือว่า
ค่ะ
เราล้างสะอาดพอไหม มันจะเกิดกับตัวเองบางช่วงก็คือว่าเราอะทานผักกับทุกอย่างอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แล้วบางครั้งอะค่ะ มันก็จะเกิดผื่นแบบทั้งตัวเลย ซึ่ง
ค่ะ
เราสังเกตก็คือว่าอย่างที่บอกเราทานกรีนใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ให้แฟนอะทานด้วย
ค่ะ
แต่แฟนอะเขาเป็นผื่นบ่อยมาก
ค่ะ
แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาทานแล้วเป็นผื่นเขาก็เลยเลิก แต่เราอะเรามีความรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นการขับสารพิษออกมา
อืม
มันถึงได้โชว์ออกมาเป็นผื่น เพราะว่าในสภาวะปกติอะมันจะไม่เป็น แล้วก็เราทานมาตั้งสามปีแล้ว
อืม
ถ้ามันจะแพ้มันก็ต้องเป็นตั้งแต่แรก
อืม
แต่อันเนี้ยคือทานมานานมากแล้วอะค่ะ
อืม
ก็ไม่เคยเป็น
ค่ะ
ยกเว้นแต่บางช่วงที่เรารู้สึกเลยว่าร่างกายเราอ่อนแอ เช่นพักผ่อนน้อย ทานอาหารอาจจะแบบทานนอกบ้านบ่อยหรืออะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอทานกรีนอะเราก็จะมีผื่นเลยทันที
อืม
แต่ว่ามันก็จะขึ้นแล้วมันก็สักสองสามชั่วโมงมันก็หายไปนะคะไม่ได้มีอาการอะไรต่อเนื่องค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อืม
ก็เลยเชื่อหมดใจเลยว่าตัวกรีนของเราเนี่ยเป็นสารอาหารธรรมชาติที่ดีจริงๆ แล้วก็ช่วยเรื่องของการขับสารพิษโลหะหนัก
อืม
โดยที่เราไม่ต้องไปฉีดหรืออะไรให้เจ็บตัวไปนอนให้เขาล้างสารพิษอะค่ะ
อืม อ้อ
ค่ะ ก็เลยแนะนำสำหรับคนที่อยากทานผักแต่ไม่รู้ว่าผักที่เราทานอ่ะมันสะอาดหรือเปล่า ตัวกรีนก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่สามารถช่วยคุณได้ในเรื่องของความมั่นใจความปลอดภัย เพราะว่ามันเป็นสารอาหารธรรมชาติ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อา นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้มาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณนุ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.